ครับผมสวัสดีครับสมาชิกแฟนคลับบอลเต็งประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวในนั้นนะครับคนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่มไลน์ Square add ไลน์มาที่เด็ด TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาอื่นในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่ในนั้นฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก 5 ทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยจะระหว่างทีมโคเปนเฮเกนกับอาอุดนะครับเจ้าบ้านอันดับที่ 1 แข่งไป 3 นัดมี 9 แต้ม ทีมอันดับที่ 11 3 นัดมี 2 แต้ม ผลงานเจอกันเกมนัดล่าสุดกับโคเปนเฮเกนบุกชนะ 3-1 มาดูผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับล่าสุดทีมเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนเสมอทีมมัมโมไป 0-0 ส่วนอาวุธนะครับเสมอทีมเนเธอร์แลนด์ไป 0-0 มาดูวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นเกมนัดที่ 4 ในเกมลีกของทั้ง 2 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างทีม มัมโมนะครับเจ้าบ้านอย่างทีมโคเปนเฮเกนนะครับลงสนามลีกมาก็ 3 นัดชนะรวดนะครับ ส่วนอาวุธนะครับ 3 นัดล่าสุดในเกมลีกเสมอ 2 แพ้ 1 ยังไม่ชนะใครนะครับ เจอกันในรวมผมมองผลงานหลังไปแน่นอนครับโคเปนเฮเกนดูดีกว่า ก็ดูจากผลงานนะครับ เจอกัน 2 นัดล่าสุดโคเปนเฮเกนก็ชนะไปกลับนะครับผมมองว่าบอลคู่นี้ 1 แมตช์มีแน่ครับรอลุ้นแมตช์ที่ 2 อยู่เชียร์โคเปนเฮเกนดีกว่าในบ้านนะครับดูดีกว่าแน่นอนนะครับ พอจิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ